สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันเวลารวดเร็วมากเลย วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วจ๊ะนะคะ ใกล้จะสิ้นเดือนละ เดือนนี้มีแค่กี่วัน เพราะว่าเป็นเดือนกุมภาพันธ์ เพื่อนๆเปิดปฏิทินดูกันนะ ใครบ้างที่เป็นคนที่มีรายรับหลายช่องทาง ถือว่าเป็นคนที่โชคดี ยุคนี้สมัยนี้นะคะ การทำงานบนมือถือน่ะ มีรายได้หลายช่องทาง เพื่อนๆ เรียกว่าพี่หญิงอ่ะ เกษียณอายุราชการมาน่ะ สามารถสร้างงานสร้างอาชีพบนมือถือได้แบบชิวๆเลย สบายๆเลยค่ะ เพราะอะไร เพราะพี่ไม่ปิดโอกาส พี่เปิดรับโอกาส พี่เป็นน้ำไม่เต็มแก้ว ดังนั้นนะคะ ชีวิตของการเปิดรับโอกาสจึงทำให้พี่หญิงได้เจออะไรที่ใหม่ๆ และที่สำคัญนะคะ มันเป็นเรื่องจริง วิกฤตโควิดระบาด ปัญหาทำให้มนุษยชาติได้เจอปัญหา มีการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ และที่สำคัญน้ำก็ท่วม เลือกสวนไร่นาก็เรียกว่าไม่ได้ตามที่สิ่งที่เราต้องการ แต่สิ่งหนึ่งที่พี่หญิงอยากจะให้กำลังใจนะคะ ว่าอะไรที่สูญเสียไปแล้ว เราแก้ไขไม่ได้ อย่าเอาสมองตรงนั้นน่ะไปคิดให้ทุกข์ รีบวางให้เร็ว และเราต้องปรับเปลี่ยนแนวคิด ชีวิตเราก็จะเปลี่ยน อย่าได้เสียใจกับอะไรนานเกินไป เพราะมันทำให้เราเสียสุขภาพ พี่หญิงจึงเข้าใจว่าการเสียสุขภาพจิตเป็นอย่างไร เพราะเราเอาจิตเราไปผูก ไปคิดไปตอกย้ำ ย้ำคิดย้ำทำตรงนั้นนะคะ มันทำให้เรายิ่งเป็นแผลเวอะหวะ คือความบอบช้ำ ดังนั้นนะคะ ลุกขึ้นค่ะ ลุกขึ้นค่ะ ลุกขึ้นให้เร็วนะคะ แล้วก็คิดการให้เป็น จะเห็นโอกาส ดังนั้นนะคะ พี่หญิงอยากจะบอกน้องๆว่าตอนนี้นะคะ สตาร์ทอัพใหม่ที่เปิดโอกาสให้คนไทย ได้มีโอกาสเปิดฟอร์มทีมงานนั่นคือ แพลตฟอร์มครับ เดี๋ยวมาฟังกันนะคะว่าแพลตฟอร์มครับนั้นคืออะไร มันคือการเชื่อมระหว่างคุณลูกค้ากับผู้ประกอบการ ได้รู้จักโดยคุณมาศึกษาระบบของเรานะ แพลตฟอร์มครับ ตอบโจทย์คุณได้ ยินดีให้ข้อมูล สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ